ก็เพื่อนๆวันนี้นะครับผมพามากินก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับยี่สิบบาทนะครับร้านนี้พี่เขายุคนี้ก็ยังขายแค่ยี่สิบบาทนะครับโอ้โหร้านนี้ ดี ไอ วาย เองทั้งร้านนะครับโดยแฟนพี่เขานะครับแต่วันนี้แฟนพี่เขาไม่อยู่ผมถามว่าพี่นี่จะทำอะไรเนี่ยพี่บอกทำหมูแดงผมถามว่าเฮ้ยมันทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอพี่บอกง่ายๆใช้สีผสมอาหารนะแค่นี้มนุษย์ให้เข้ากันนะครับให้น้ำซุปกับสีเข้ากันนะครับแล้วพี่ก็ดึงหมูขึ้นมาจากหม้อแบบนี้โอ้โหหมูร้อนมากนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็แค่กดกดไปป้ายแต้มๆลงไปแบบนี้โอ้ยผมว่าพี่หมูมันชิ้นนี้จะใหญ่กว่าชามไปนะอ่าพริกโอ้โหแบบนี้นะครับพลิกกลับมานะครับนี่ค่อยๆแต้มๆนะครับให้ทั่วทั้งชิ้นนะครับผมถามไม่ต้องมงต้องหมักมันเหรอพี่บอกไม่ต้องมงต้องหมักมันในอย่างเงี้ยง่ายๆเราสไตล์บ้านๆนะครับอ่าเกี่ยวแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วง่ายๆนะเสร็จแล้วหมูแดงเขานะครับก็เอาไปคล้องไว้ในตู้นะครับโอ้ยมันเร็วจริงๆนะครับ Fast and Furious นะครับหมูแดงเรียบร้อยนะครับนี่ไม่ใช่พวงกระสือนะนี่คือหมูแดงนะครับอ่ะข้ามมาอีกฝั่งนึงนะครับนี่กระสอบปุ๋ยพี่ไว้ทำอะไรพี่บอกไม่ใช่กระสอบปุ๋ยอันนี้ไว้ใส่ฟืนนะครับนี่ของพี่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับก็จะใช้ฟืนแบบนี้นะครับกระชอกลงไปเพิ่มความร้อนแรงของไฟนะครับนี่ฟืนอยู่ในกระสอบปุ๋ยนะครับสูตรสิบหก สิบหกอันนี้นะครับนี่ฟืนแบบนี้นะครับแล้วพี่เขาบอกผมแต่จริงๆเขาใช้ถ่านผสมด้วยนะครับเป็นถ่านกะลามะพร้าวผมบอกว่ามันมีเหรอที่บอกโอ้โหหยิบขึ้นมานี่กะลามะพร้าวทั้งอันเลยนะครับนี่ผมขอหยิบดูหน่อยนะครับเขาบอกกับผมนะครับตัวนี้มันติดไฟง่ายนะครับใส่ลงไปแล้วจะได้กลิ่นหอมๆของกะลามะพร้าวด้วยนะครับทำให้ก๋วยเตี๋ยวของเรามีกลิ่นไอของความโบราณนะครับอ่ะยัดเข้าไปกัดฉอกเข้าไปแบบนี้โอ้ยมันสิได้ไหมพี่อ่ะจากที่ใส่กะลามะพร้าวเข้าไปแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับดูควันดิครับโอ้โหเตาก็ติดแรงนะครับนี่มันติดไฟง่ายมากเลยนะกะลามะพร้าวผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับดูดิครับไฟลุกขึ้นมาข้างหม้อแบบนี้ผมถามว่าพี่น้ำซุปมันได้หรือยังนะบอกกับผมนะครับถ้าไฟท่วมขนาดนี้มันน่าจะต้องได้เปิดฝาพึบออกมาแบบนี้นะครับนี่พี่เขาจะตักให้ดูนะครับพี่เขาเป็นน้ำซุปกระดูกหมูเล้งนะครับนี่อาตักมาแบบนี้นะครับล้วงไปสองสามช่องพี่บอกเอ๊ะอยู่ช่องไหนเอาอยู่ช่องนี้นะครับนี่ผมสั่งพี่เข้าไปนะครับเป็นเส้นเล็กต้มยำนะครับนี่พี่กระชอกเส้นเล็กลงไปแบบนี้มาดูกันยี่สิบบาทมันจะได้ขนาดไหนนะครับอ่ะใส่ผักลงไปแบบนี้นะครับลวกสักนิดหน่อยนะครับลวกสักเล็กน้อยพี่บอกว่าพอนะครับล้างชามนิดนึงนะครับนี่ฆ่าเชื้อนะครับอ่ะกระชอกลงไปนะครับก๋วยเตี๋ยวบ้านๆยี่สิบบาทดูมันได้แค่ไหนนะครับนี่มาแล้วครับปลาเส้นนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองนะครับหั่นพวงกระสือไม่ใช่อันนี้เป็นหมูแดงนะครับหั่นหมูแดงแบบนี้นะครับพี่ให้หนึ่งชิ้นเลยนะครับนี่หมูแดงนะครับพี่คนนะครับก็หั่นชึบชึบชึบด้วยความคล่องแคล่วแบบนี้นะครับผมบอกกับพี่เอานิ้วก้อยซ้ายพี่ไว้นะโอ้ยผมละเสียวแทนนะครับหั่นแบบนี้แล้วก็ไปโปะลงไปในเส้นเล็กแบบนี้นะครับทีนี้ก็จะมาทำตัวน้ำยำนะครับนี่หั่นมะนาวลงไปนะครับนี่หั่นไว้สองซี่นะครับกระชอกถั่วป่นลงไปแบบนี้นะครับต่อไปนะครับก็เป็นตั้งฉายนะครับเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็ใส่เคยลงไปด้วยนะครับนี่แบบนี้นะครับสับนะครับกระชอกลงไปหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็ผักชีต้นหอมตามลงไปนะครับแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับกระชอกชูรสลงไปปลายช้อนนะพี่บอกต้องมีชูรสนะ ไม่งั้นมันไม่นัวไม่แซ่บนะครับ บีบมะนาวลงไปนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่า ยี่สิบ บาทนะครับ พี่เขาให้ลูกค้าแบบนี้ทุกคนนะครับ ตบท้ายด้วยพริกเผาลงไปแบบนี้นะครับ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ นี่พี่ก็จะมาใส่น้ำซุปนะครับ แล้วก็มามนุษย์ให้เข้ากันเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำนะครับเนี่ยแบบนี้บ้านๆนะครับ กระชอกลงไปในชามโอ้โหน่ารับประทานจริงๆยี่สิบ บาทนะผมบอกได้เลย คุ้มมากๆเลยนะครับ นี่เติมน้ำซุปลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ นี่ให้ลูกชิ้นอีกสองลูกนะครับ จุกๆไปเลยนะครับ กระชอกพริกไทยลงไปนะครับ ลูกค้าก็เริ่มเข้าร้านนะครับ พี่เขาก็ทำเขาก็ลุยกระชอกชูรสทุกชามนะครับ ผมบอกแล้ว พี่บอกความนัวมันต้องมีนะครับ นี่ให้ลูกชิ้นสองลูกให้เท่าผมทุกชามนะครับ และนี่เป็นโต๊ะนะครับ ในร้านมีหนึ่งโต๊ะนะครับ นั่งแบบเก้าอี้ดนตรีนะครับ ใครกินอิ่มก็ลุกนะครับ และ ดี ไอ วาย ทั้งร้านนะครับ นี่ฝาบ้านประตูนะครับ พี่เขาก็ไม่ทิ้งนะพี่บอกว่าแฟนพี่ก็เอามาวางนะครับ เป็นที่ตั้งตู้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ประตูบ้านทั้งบ้านเลยนะ พี่มาวางอยู่ตรงนี้นะครับ เสิร์ฟลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ค่อยๆเข้านะครับ นี่ก็เป็นเก้าอี้ตอกเองนะมาจากหน้าต่างบ้านพี่เขาเองนะครับ โต๊ะเก้าอี้พี่เขานะครับ ก็ทำเองนะครับ ตอกเองมัดข้างเสาแบบนี้แล้วผมถามว่าพี่เก้าอี้ที่มันอยู่ข้างรั้วมันคืออะไรพี่บอก ถ้าลูกค้าไม่พอก็ใช้อันนี้ได้นะครับ แล้วเปนี้ด้วยเหรอพี่บอกอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เปพี่นอนเองโอ้ยไอ้หนูมาคล้องไว้ริมร้านตรงนี้นะครับแล้วยงตู้เย็นเก่าของบ้านก็ไม่ทิ้งนะครับ นี่มาเก็บอุปกรณ์นะครับจานชามหม้อไหมันก็อยู่ตรงนี้น้ำแข็งก็เปิดบริการตัวเองนะครับ ตรงกระติกนี้อันเดียวเลยนะครับ นี่และที่ล้างไม้ล้างมือก็มีนะครับ จุ่มไปตรงนี้น้ำก็ไม่ต้องกลัวเสียนะครับ พี่ก็ต่อท่อออกไปตรงนี้ยาวเหยียดวางไม้สามง่ามไว้ตรงนี้ประดิษฐ์เองไว้ลดต้นไม้ด้านหน้านะครับ โอ้ยในร้านนี้ไม่มีอะไรเสียหายนะใช้ทุกอย่างค้านะครับก็เข้าเรื่อยๆพี่ก็คีบพวงกระสือเอ้ยไม่ใช่ หมูนะครับพี่คีบหมูมาทำหมูแดงไม่ใช่พวงกระสือนะครับแล้วร้านเขาก็บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับพี่ก็รุยอยู่คนเดียวถ้าแฟนเข้ามาก็จะมาช่วยกันด้วยนะครับแล้วผมบอกได้คำเดียวนะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณบ้านๆร้านนี้ ยี่สิบ บาทนะครับใครมาต้องลองแวะมาร้านนี้เขาเด็ดจริง ๆ นะครับนี่